ฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่กาตาร์วันนี้ดวลแข่งรอบแรกนัดสุดท้ายแล้วนะครับ สถานการณ์ของไทยก็ไม่ต้องไปลุ้นเข้ารอบอะไรแล้ว เราตีตั๋วเข้ารอบแน่นอนแล้วนะครับ การแข่งขันเมื่อวานเป็นใจญี่ปุ่นชนะอินโดนีเซียไป แต่ว่าวันนี้ในกลุ่ม F ของไทยก็จะเป็นการจัดอันดับในการเข้ารอบ ทีมชาติไทยจะพบกับซาอุดีอาระเบียในเวลาสี่ทุ่มตรงครับ ส่วนอีกคู่ก็เตะพร้อมกันโอมานพบกับคีร์กีซในกลุ่มนี้เนี่ยคู่ของไทยกับซาอุเนี่ยแย่งกันเป็นที่หนึ่งถ้าซาอุเสมอซาอุเป็นที่หนึ่งถ้าไทยพลิกชนะซาอุดีอาระเบียไทยจะเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่มเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเสมอเราก็จะเป็นที่สองของกลุ่ม ถ้าแพ้นะครับเราก็จะมีสี่คะแนน ทีนี้ต้องไปดูผลอีกคู่หนึ่งโอมานกับคีร์กีซว่าจบยังไง ถ้าโอมานชนะคีร์กีซมีสี่คะแนนเท่ากัน head to head เท่ากันก็ต้องไปวัดที่ fair play นะครับ มันก็จะกำหนดได้ว่าอันดับที่เท่าไหร่จะเจอกับใครนะครับ สถานการณ์ถึงตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าเราเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม ซึ่งผมมองว่ายากมากนะครับ เราจะไปเจอไม่เกาหลีใต้ก็จอร์แดน ถ้าเป็นที่สองของกลุ่มเราจะไปเจออุซเบกิสถาน และถ้าเราเป็นที่สามเราจะไปเจออิรักวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากนะครับว่าเราเลือกได้เราจะไปเจอทีมนู้นเราจะไปเจอทีมนี้ไหมนะครับรวมถึงอาจจะมองว่าซาอุอาจจะหลบทีมนู้นไหมทีมนี้ไหมผมมุมมองส่วนตัวนะครับผมมองว่าไอ้เรื่องการละครเรื่องอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมันไม่มีหรอกครับนี่มันคือทัวร์นาเมนต์ระดับชิงแชมป์เอเชียเป็นรองก็แค่ฟุตบอลโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยซาอุเองเนี่ยก็เป็นทีมระดับไปฟุตบอลโลกขาประจำพวกเขาอันดับที่เท่าไหร่อันดับที่ห้าสิบแปดของโลกนะครับคงจะไม่มาเล่นอะไรที่มันทำให้เสียชื่อตัวเองนะครับแต่ว่าแน่นอนโรเบโตมันชินีก็บอกแล้วว่าจะมีการ rotation ผู้เล่นนะครับซึ่งการ rotation นักเตะเนี่ยยังไงมาตรฐานก็ยังเหนือกว่าทีมไทยอยู่ดีนะครับทีมไทยชนะซาอุครั้งสุดท้ายเนี่ยสี่สิบปีที่แล้วเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ยาวนานมากนะครับเราเจอกับซาอุเนี่ยมันแทบจะเป็นงูกับเชือกกล้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ต่อให้ซาอุจะมีการพักตัวผู้เล่นยังไงผมก็ยังว่าดูเหนือกว่านะครับแล้วก็อ่านใจว่ามาซาทาดะอิชิเองวันนี้น่าจะมีการ rotation ตัวผู้เล่นน่าจะตามข่าวเนี่ยอาจจะเกือบทั้งทีมเลยก็ว่าได้นะครับเราไม่มีแน่ๆคือธีราทรบุญมาทันที่ติดโทษสองใบเหลืองแล้วก็ผู้เล่นที่มีใบเหลืองติดตัวอย่างนิโคลัสเบเกลสันแล้วก็เจริญศักดิ์วงกรเนี่ยผมว่าไม่น่าจะได้ลงเล่นในเกมนี้ยังไงแล้วเนี่ยเก็บตัวไว้เล่นในรอบสิบหกทีมสุดท้ายดีกว่านะครับเพราะว่าสิบหกทีมสุดท้ายเนี่ยยังไงก็หนักแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิบเอ็ดคนแรกอ่ะผมเดาว่าจะมีการ rotation เยอะประตูเนี่ยอาจจะเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินลงมาหรือปฏิวัติคำไหมจะลงเล่นต่อก็ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในตำแหน่งนี้นะครับแต่ว่าคู่เซนเตอร์เนี่ยมันอาจจะเป็นจักรพันธ์คู่กับสุพรรณทองสงก็ได้แบ็กซ้ายสันติภาพจันหง่อมลงมาแบ็กขวาก็ไฟบังคับละสุพนันท์บุรีรัตน์ตรงกลางกฤษดาการแมนคงจะได้ลงไปเล่นแล้วนะครับอาจจะคู่กับสารัตอยู่เย็นตัวข้างบนก็เป็นวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับหรือว่าจะเป็นชาญณรงค์พรหมศรีแก้วด้านข้างก็ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ก็มีนะครับเป็นใครอ่ะเป็นนักเตะชุดสองที่ที่น่าจะที่น่าจะลงมาแทนได้นะครับกองหน้าก็เป็นธีรศักดิ์เผยพิมายอะไรประมาณนี้นะครับผมว่ามันน่าจะมีการสลับสับเปลี่ยนตัวผู้เล่นกันพอสมควรนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับเขา rotation มานะครับเราจัดเต็มเนี่ยมันอาจจะได้ได้ได้บวกหน่อยแต่ว่าเราก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปบวกขนาดนั้นนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งอ่ะผมว่าเป้าหมายของเราคือการเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายไปเจอใครมันก็หนักนะครับและด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับเราเรารักษาความสดของตัวผู้เล่นไว้เล่นรอบสิบหกทีมดีกว่าก็มองว่าวันนี้ถึงแม้ว่าจะมีการ rotation จะมีการพักตัวผู้เล่นนะครับแต่ว่าซาอุก็ยังเหนือกว่าไทยวันนี้เราลุ้นเสมอได้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับแต่ว่าถ้าลุ้นชนะเลยผมว่ายากมากๆแต่ถ้าแพ้ก็อย่าไป ไปต่อว่าอะไรนะครับนี่มันคือฟุตบอลของจริงเจอกันละระดับอันดับโลกห้าสิบหกแล้วมาเจอกับทีมชาติไทยเอาเป็นว่าคืนนี้ลุ้นกันให้สนุกก็แล้วกันเชียร์ทีมชาติไทยให้เต็มที่หวังที่เสมอครับขอให้ทำให้ได้ครับ